ทุกคนรู้หรือยังคะว่าที่เซ็นทรัลขอนแก่นตอนนี้เขามีร้านทำเล็บชื่อดังจากกรุงเทพมาเปิดแล้ว เพราะความสวยมันห้ามกันไม่ได้นะคะ วันนี้แก๊งน้องสาวเฮียเป้าก็เลยมาทำเล็บจะบอกว่าการทำเล็บเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เติมสีสันให้กับชีวิตได้เหมือนกันนะคะพอมาถึงร้านนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเลือกสีเล็บกันก่อนที่มีสีเล็บในใจเนี่ยก็สามารถยื่นเล็บให้พี่เขาได้เลยหรือถ้าใครไม่รู้ว่าจะเลือกสีเล็บยังไงให้เข้ากับมือนะคะ
ใคร
ก็สามารถปรึกษาพี่ๆเขาได้เหมือนกันแล้วที่นี่นะคะมีบริการทั้งทำเล็บมือแล้วก็เล็บเท้าเลย
แล้ว
มีตั้งแต่ตัดแต่งทรงเล็บหรือจะทาแค่ base top ก็ได้เหมือนกันดูมาถึงตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองทายดูนะคะ
ใคร
ว่าเราเลือกสีเล็บเป็นแบบไหนวิธีทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะบอกว่าละเอียดมากๆ
อุ๊ย
ใครที่กำลังมองหาร้านทำเล็บใหม่ๆหรืออยากทำเล็บเป็นครั้งแรกแนะนำให้ลอง
แรก
list ร้านนี้ไว้ในใจได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เรารอคอยนะคะ ก็คือการลงสี ซึ่งแบบที่เราทำวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเจลลูกแก้ว ซึ่งเจลแบบลูกแก้วนะคะ ก็ใช้ feeling ที่เรารู้สึกว่าเรียบหรูดูแพงเวอร์ แต่ก็ไม่เรียบจนเกินไปนะคะ เราเลยเลือกเติมลวดลายให้กับเล็บ ประเด็นเลยคือที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ลายเรียบๆนะ ใครที่ชอบเล็บทรงสายฝอสายเก่าที่ร้านเขาก็มีให้เลือกเหมือนกัน จะบอกว่าชื่นใจมากๆเพราะว่าเล็บที่ทำออกมาคือตรงปกสุดๆ และร้านทำเล็บที่เราพูดถึงนะคะ
สุด
ก็คือ Nail It Tokyo เป็นร้านทำเล็บสีชมพูที่น่ารักมากๆราคาเริ่มต้นเพียง
เป็น ราคา
250 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นฉลองเปิดสาขาใหม่ ทำเล็บขัดผงราคาเพียง
ทำ
499 บาทท่านแรกที่โทรมาจองคิวรับฟรีปั้นนูน
10
2 นิ้วไปเลย พิกัดร้านจะอยู่เซ็นทรัลชั้น G ตรงข้ามบอร์ดเกม ใครอยากเล็บสวยตามมาได้เลยนะคะ